เไปมาดอนดูนะครับไปมาดอนทุกคนเมื่อนี้ข่อยกับพญายก็จะเข้าในเมืองอีกนะคะตรงนี้เลยอยากแกปวดแล้วเพราะว่าข่อยจะไปซื้อพีนะคะแล้วก็หลานซ้ายพญายก็จะไปน้ำย่ออุดแต่แกจะไปซื้อทีวีใหม่นะคะทุกคนแกก็ได้ขอติดรถไปน้ำเพราะว่า แกนบนม้เบอัพซีนะคะนั่นแหละป่ะค่ะ,ะเขาคนในเมืองอีกนะคะยาเอาขยาไปทิ่มน้ำค่ะโอเคเอเดียวเราตี้ะ ในเมืองอีกแล้วนะคะเป็นหมองเก้านั่นแหละค่ะน้านอ่าเวียดน้ำช็อปนั่นแหละค่ะซื้อหมักพิกแล้วก็อาจจะซื้ออ่าน้ำยาล้างกับน้ำมัมกับปองมะแกง อยู่อพาร์ตเมนต์นะคะขอบคุณเน,นี่ยค่ะทุกคนมองที่คอยอยู่นะคะอาคารน,คนั่นค่ะนั่นยกตำตำนะคะนั่นแหละติดบันไดติดถนนนั่นแหละคะ่ะอยู่นี่ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์เหมดนะคะาทางนี้ก็จะเป็นนะร้านค้าที่คอยทํางานนะะั่นแหละค่ะบังด้วยค่ะ ปักขาห้าบาทนะในราคาแถวนี้ชุมชนนี่ก็จะมีแต่อาพาร์ตเมนต์นะคะตอนข่อยอยูนะก็จะมีะพวกอพยพเกเลติดร้านติดยาหลายนะคะแล้วก็ห้องข่อยนั้นก็เป็นห้องติดดินนะคะทุกคนติดถนนนะคะ,คะ,คะนั่นแหละ

Det är gratis det. du någon vid den. Nej, jag tog bussen in själv. Jag kan inte. och är Det är kul att gå här och se all Ja. Nu ska vi åka till Stockholm Ja, det kan jag tänka mig. Det är en Det Ja, คนบนลายปันไดค่ะทุกคนเพราะว่าอากาศเย็นอากาศหนาว <laughs> แล้ว่าคกมีคนซื้อร้านไทยเสร็จแล้วนะคะ เบิดสองรอยกว่าคนเองค่ะทุกคนว่าเบิร์ดลายงวดไหนทุกคนล้านรองเท้าร้านนี้ลดราคาเดี๋ยว เขาว่าเบ่งรองเท้าออกกําลังกายกันนะคะกระมาดัานไหนค่ะทุกคนนีนแ่แหละเบ่งเชียรุ่นใดทุกคนเบ่งก่อนทุกคนได้รองเท้าคู่หนึง่งเขาลดราคาจากสองพเหลือพันหนึ้ х, นาเปอร์เซ็นค่ะ อ่าสีง้า,งามนะคขะทุกคนเพราะว่าสีง้างเขาเรือกเบิดแล้วก <c oughs> ็เลยเลยเอาเอาเอาพระาะว่าจะใส่ออกกําลังกายนะคะค่ะตอนนี้่อยก็ได้อ่ามะพีกได้ได้ยน้ำยานางได้พักเล็กนะคะพักเล็กกระป๋องนะคะแล้วก็น้ำไม้ ะะเราได้รองเท้าสวยสำหรับแลนล่ะคะทุกคนแต่ว่าบอมักสีอะค่ะวันนี้อย่างเราไม่เห็นแล้วเพราะว่าค้นอะสื่อไปเบิดแล้วนะคะลดราคาห้าสิเปอร์เซ็นเหลือแค่เก้าร้อยเก้าสิบห้าโค้นนะคะราคาปกตินะอยู่ที่เกือบ 2, สองพันสสองพันละค่ะอีกสิบค้นนั่นอะไรค่ะ <c oughs> แบบว่าใส่ออกกัล้างกายใส่แลนไดปังสิงนะคะทุกคนนั่นแหละในคาร้านอินเทอร์เน็ตร้านเน็ตออนไลนขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะเป็นโทรทัศน์ทีวีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอย่างส่ล่ะค,ค่ะเครื่องใ,ใช้ไฟฟ้า นะคะทุกคนทุกอย่างนี่คะ่ะทุกคนเครื่องแยกก่างพันพันกลัวอันนี้ก็ถือกแทะอ้าวซื้อนี่เสเปียงสันนี่แมอันนี้ห้าร้อยก็อันนี้พันสองร้อยก็ีบนี่แมเอ้าวก็ถือกแทะงวดหนามาซื้อ <owad Es> นี่ค่ะแอร์ฟรายแอร์ฟรายกนนี้แล้วกอนนี้ฝรั่งซื้อแล้วอ๋เด็ก็ซอสตัว คำว่าเบื้องธนทัตนะคะมาลานไม่คะทุกคนลานนี่ซื้อว่าลานพาวเวอร์นะคะนั่นแหละ เครื่องสาไฟฟ้าก็เต็มนะคะทุกคน iPad iPhone ซ้มซ็อกซัมซูนคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ยูนีเบิร์นะคะเรียสาเรียยาเนี่ยหมายถึงลดราคานะคะทุกคนแต่ว่าก็แพงเหมือนเดิมทุกคนก็อยากได้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนี่แหละแต่ว่า จกได้ซื้อนะคะแต่ว่าท่านได้มีเงินซื้อแบช่วงนี้นะอยู่ในช่วงเก็บออมหอมล้อมรีบนะคะไปจะใซ่ย้ำอับจน <c oughs> ไปจะใซ่ย้ำบม่มีเงินนะคะทุกคนเล้ว <c oughs> <c oughs> ทุกคนเมื่อนี้ก็รออยู่นี้แล้วทุกคนสามลานนี้ค่ะลานที่สามพระมกุฎราชาตานนะคะเด้วยหี คนมาชอปปิ้งต่อนะคะนี่หอยฟังก์ย่าย่หขอดมห้อง เครื่องครัวอันนี้นะเป็นอ่าเอียงกับหมัดตาไหมพ้มนะคะอันนี้ก็จะเป็นพ้มเป็นอย่างนะคะอาหารก็จะเป็นขนมนะคะทุกคนโอ้ ทุกคนเบ่งเดอนขนมได้นะ่ะขนมกูดิดเบ่งเดอประเทศนี้กินขนมดีดีเปิดแหมย้าวค่ะขายดีแน่น่ะนแถวนี้เป็นขนมเบิดค่ะทุกคน ห่งเลยคะ่ะทุกคนไปหากับบ้านบาทนนะร้านพีฟรังผชดายทีวีได้ล้านสุดท้ายนะคะทุกคนจะว่าเขานะ,อะของบะมีจะต้องสร้างกอนนะคะแล้วเขาก็จะส่งของความมหาให้กันค่อยได้เป็นบนะคะราคา8,990คนเก้ารอยเ้าสิบคนติงนบาทเขาก็20,000กว่านะคะแหละ ขน,นเมอเน่มหอดบ้านสี่ม้แลแรงออกบ้านสิบม้วเคืงองสิบม้วเคืองค่ะได้พริกสองขวงปลาลาขวดหนึ่งน,น้ามยานางสองกระป๋องแล้วกัน้ำม้กระป๋องหนึ่งอันนี้ก็คืออ่าผักเล็กนะคะทุกคน เบิดอยู Bird, uh, 250, น่ 250, นี่เบิด์สองร้อยหาสีบราคาสองร้อย่หาสิบห้าเนี่ยแหละเบอรเสียบอยู่แน่นกระเป๋าค่ะแล้วกะได้ลองเทอาคู่นึงค่ะทุกคนคู่หมึกใหญ่เลยคู่ใหญ่เพว่าอ่าคู่เบอร์สามเก่าม,มันพอดีเกินไปแล้วค่ะแต่ต้องเอาเบอยยร์ใหญ่กครัวเวลาแล่นก,ก็จะได้แล่นสบายอ่า อ่าเอียงก็สีอื่นนะอ่ะมันเบิดนะคะทุกคนเพราะว่าลดราคาน่ะคะ่ะหาสิเปอร์เซ็นต์ไรกะอยากซื้อน่ะคะ่ะนันแหละค่อยก็เลยได้เอาสีนี้นะคะทุกคนมันคจะออกสีสีม่วงนะคะสีม่วงม่วงแบบแก่แบบแบบม่วงบบม่วงปันใดดอกสีกระปีแหมทุกคนสีกระปีแหมอ่ะ เนี่ยไซแลนออกร่างกายในปลาก็บเป็นอย่างเดายวนะคะทุกคนนั่นแหละนั่นแหละคะ่ะติดเงินบ้านเขาก็สามพันคนเด้ทุกคนเนี่ยราคาแพงด้วยนี่ยนั่นแหละ,ละเอาทุกคนเอาไว้แค่นี้ก่อนค่อยต้มมาอ่าอีกย่างก่อต้มเสร็จกอกหิวเขานะคะตามกินค่อยกระซื้อซื้อขนมกินน้ำทั้งนั้นล่ะค่ะแต่ว่าพญยายรับประกินกินตัขคอยกับ อ่านำโคกกับหลานซ้ายพป็นไงเป็นลางนะค่ะเอาทุกคนแค่นี้ก่อนนะ,ะเดี๋ยวเขาคปคุยกันอ่าคลิปต่อไปนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะเจอก,กันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย